สาวนะ แต่เป็นสาวผีหน้ามาร์กอะ speed drift ไม่ไม่เติมรถไม่แรงขึ้นเลยอะ ต้องบอกอย่างนี้ ถ้าไม่เติมเนี่ยรถไม่แรงขึ้นเลย
Prepare to engage. On, I need to recover.
เฮ้ย สวัสดีค่ะ ดีคืออะไร อืมอู้ยิงคลิปครับ ยิงคลิปครับ ยิงคนดิ อันนี้เนี่ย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 เอามาละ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 ลิโป้บ้าลิโป้บ้า เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยลิโป้ไม่เอาอ่ะอ้าวไม่โดน ไม่โดนนะ เออ
อย่าทำอย่างนี้กับฉันที่จะได้โปรดเถอะนะแม้วันทองฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรไอ้ช้างก็พร้อมจะยอม
ทำไรอะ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 ฮะฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห ยิงนะยิงนะยิงนะ ปุ่มยิงที่ก่อน ปุ่ม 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 อยู่เล่นฟันแล้วก็แซมมี่ยิงเรียบร้อยครับผม
ダメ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 
เฮ้ย มีคนช่วยแล้ว ขอบคุณครับเฮ้ย ตรงกลางได้นะคิวเลนหายตัวไปเลยเพื่อนหายตัวไปเลย ยกสี่วะ เห็นเห็น What the fuck? ไปเร็ว อุ้ยก็พาเพื่อนเพียบเลยอ่ะ วัดตรงไหนที่ปลอดภัยดี วัดตรงนี้ดีกว่า อีแต่บอสตัวนี้ กูตายแน่โดนจ็อกเกอร์ยิง
ระบบเทพสุริยันไล่รับ
อะไรอะฮะฮะ
ใจร้ายจังวะ ในบ้านก็ จะเอาอ่ะ ดูเถอะ ดิโป้งงโป้งงง มึงไม่ได้มันไม่โดนเลยดิโป้เพื่อนเหรอ ลิโป้งงก็จะไปเอวสุไม่ตายเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
What? What the fuck?
เนี่ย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  อ๋อจะดูแล้วเหรอจะดูแล้วเหรอจะดูแล้วเหรอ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  อุ้ยเจ็บจุงเบย อุ้ยไปถึง ปล่อยปล่อยเขาฆ่าเถอะ ส่วนเราตีคลิปดีกว่า อุ้ยเจ็บจุงเบยโอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวดิโป้เพื่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยวดิยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน ยิงก่อน
หน้าอะไรกูดีนะ
นายหิววะลิโป้ เดี๋ยวกูต้องออกตัดเลือดแล้วไม่ได้แล้ว ไอ้นี่มันจ้องเล่นงานเราอะ ถึงไหมเนี่ยถึงไหม skill ตรงนี้ สวัสดี ตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้ม เฮ้ยสวัสดีเพนลาก่อน
มันจอดมาดูเฮลิคอปเตอร์พี่มาดูเฮลิคอปเตอร์ เออเออ
สวัสดีเราเรียกลาก่อน
ขาไม่ห้าไม่ห้า
ไอ้ลิโป้แม่งเล่นบ้านหลังบ้านกูแล้วอ่ะ เอลโซ ครับ เอลเอ้ยมันเล่นหลังบ้านเราเลยลิโป้เลยลิโป้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล โอ้โห โดนไปหนึ่งดอก โดนไปหนึ่งดอก ได้ไหมฮะ ไม่ไม่เล่นหนึ่งหนึ่งพี่ไม่ชอบเล่นหนึ่งหนึ่งมันนานอ่ะพี่ไม่ชอบ พี่ชอบอย่างแรงเลย ไอ้เพนใหม่กัน ไม่แขนไม่แขน แขนแขน ไอ้ลิโป้เนี่ยมันรู้ดีแต่ไอ้เนี่ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเป็นเป็นร้องไห้แน่นอน โอ้ยโดนสองดอก โดนสองดอกมีร้องอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิลิโป้เดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยว เอาเหี้ยเพนเอาเพนเอา double kill เอ็กซ์คิวเด่น ไอ้โดนลากโดนลากไปเอา เฮ้ยระวังลิโป้ในป่าเพื่อน มันมีเด็กเด็กแอบอยู่ บอกแล้วว่ามีเด็กแอบอยู่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟิงเกอร์หนีก่อน โดนโดนโดนหนึ่งดอกโดนหนึ่งดอก เฮ้ยเฟนมาเฟนมาเฟนมา ขโมยคีบขโมยคีบ เฮ้ย พวกนี้นี่ไว้ใจไม่ได้เลยอ่ะเลือดโล เราเลือดเลือดโล ไม่มาดีเฟนส์ ผมแล้ว ลิปโป้เล่นเมย์ผมแล้วแต่ลิปโป้แตกผมว่านะ เดินมายิงนิ่งๆเลยอ่ะ ใช้มือถือรุ่นอะไรครับเอ่อเสี่ยวมี่ครับผมเอ้ยใช่ปะเรียวมี่เรียวมี่ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวรอรอเอามันจะมีตัวมากันป้อมไหมจ็อกเกอร์เดินมา โอ้ยจ็อกเกอร์ใครแน่นอน เดินไปครึ่งหลอด
Dragon Lane.
วางแถวตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็มีคนมาเหยียบ มันจะมีพวกขี้สงสัยเดินในป่ามา ขโมยเฮ้ยเพื่อนเหลือเหลือคลิปให้เราบ้างนะ เออแบ่งแบ่งกันรวยเพื่อน แบ่งแบ่งกันรวย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยมาแล้วเราเรียกมาแล้วน้องเราเรียกมาแล้ว น้องเราเรียกมาแล้ว ยิงไปโดน เฮ้ยเพนเพนน้องเพนลอยนี่เราเร็ว
Defeated.
อืม โอ้ที่นี่ หายดิเพื่อนหายเออมึงหายแล้วเพื่อนมัวแต่พิมพ์อ่ะ
An ally
เฮ้ยเดี๋ยวป้อมกลาง ช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้เลย ไอ้ที่ลิโป้เราเงี้ยแหละ มันก็เป็นหิวอะลิโป้อะอะไรวะแขนเล็กหนาเนี่ย เราหายว่าเรายืนตาย <laughs> อ๋อโอเคครับ ได้เลยเพื่อน ได้เลยเพื่อนมีคนแอบอยู่ในป่าเนี่ยไม่มีแล้วโอเคนะ นี่นี่นี่เราจะสอนวางหวานทุกคนมาวางตรงนี้ แป๊บแล้วล็อกซี่ก็จับผม ไม่จับเฮ้ยผมเห็นรอเลี้ยวอยู่ข้างบนน่ะไปแย่รอเลี้ยวหน่อยดีกว่าแอบแอบตรงนี้แหละ เฮ้ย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 คิกซี่จะตาย ไม่ใช่คิกซี่ล็อกซี่ล็อกซี่ ได้กัน
Your team has destroyed a tower.
เอาเลยเพื่อนบวกเลยบวกเลย บวกได้เลย ปาก บวกได้เลยเพื่อนบวกได้เลย ปาก ไอ้วิ่งหนีกันหมดแล้วเหรอ ไปไปไปตั้งเลย นี่จ็อกเกอร์แม่งเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเพนมาว่ะ ขาวขาว เฮ้ยเพนเลือดโล เฮ้ยเพนเพนถ้าถ้าเพนยืนวัดตรงนั้นเพนตายแล้วเพื่อน เดี๋ยวผมหาทางไปฆ่าเพนก่อน
An ally has been defeated.
เอาไม่ยืนมาแอว ผมกลับมาช่วยประชากรของผมแล้ว ดู เฮ้ยโดนใครอยู่ในป่าหนึ่งดอกลิปโป้อะ เดี๋ยวลิปโป้แม่งด่า ลิปโป้บ่นเฮ้ยเพื่อนเพื่อนลิปโป้ในป่าเพื่อนระวังนะ อู้บโดนยิงรถช่องได้ไงนี่ ไอ้ลิปโป้ผมมีตันเลือดนะเพื่อนลิปโป้ ลาก่อนบ๊ายบาย โอ้โหไม่โดน เยี่ยวตัวหลบได้นิดนึงครับ อู้ นี่ผมใส่ลงไอ้รองเท้ารองเท้าคูดาวมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ แตกไหมอ้าวลิปโป้ให้แตกไปแล้ว โอ้โหโคตรโกงอ่ะ skill ของไอ้เนี่ยวีล่า ulti มันตามไปที่หลังกระสุนผมอะ ไอ้นั่นก็เลยตาย ไอ้นั่นอะไรวะ ไอ้ ไอ้นั่นตายโจ๊กเกอร์ตายเพราะว่า ulti ของวิล่ามันตามไปที่หลังกระสุนผมอะ นี่ผมใส่รองเท้าคูดาวมาเพื่อไว้ยิงคนเลยเพราะเลย <laughs> เอาด่าใครก็นะ บางวัน อ่าตีกันยิงลิโป้กันปุ้งปุ้ง เอาฮอลิโป้ก้าฮอลิโป้ ไปยิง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 ตัดเลือดอยู่ตัดเลือดอยู่ให้ลองล็อกซี่ ulti ไอ้ไม่ใช่ล็อกซี่เราเรียก ulti อู้ยโดนใครหนึ่งดอกมีร้อง โอ้โหจ็อกเกอร์ลาก่อนเพื่อน จ็อกเกอร์ลาก่อนรอเลี้ยวไม่กลับบ้านตายนะ โอ้ยไม่ตายอ่ะ เข้าไปยิงดื้อๆเลย นี่ เอ๊ะสวัสดีเราเลี้ยว อืมเออ เฮ้ยเพื่อนไปฆ่าเราเลี้ยวทีไปเร็วน้องพัม ผมผมพลาดตรงที่ผม skill ulti ไป ใครหายใครหาย ถามที่ใครหาย ผมผมยังเหลือฟอเรสต์ทูอีกอันหนึ่งอะทุกคน เฮ้ย ร้อยล้านเบลี เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้สู้เขาสู้เขาสู้เขาเออเลอร์เออเลอร์สู้เขา เออสวยสวยเอาเออเลอร์ เออเลอร์ตาย <coughs> เมื่อกี้เนี่ยบอกเลยว่า ถ้าถ้ายิงโดนรอเลี้ยวเนี่ยรอเลี้ยวเอ้ยเอ้ารอเลี้ยวไม่กลับบ้านเดี๋ยวผมยิงตายนะ เฮ้ยแปดไปร้อยเหรอ เก้าตัง เก็บกระสุนไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้โห เฮ้ยจับจับใครไปอะจับน้องพัมผมไปเหรอไม่ใช่ดีกว่าน้องพัมแม่งโดดหลบ <laughs> น้องพัมมันโดดหลบอะ โดดหลบเดี๋ยวผมก็ตายหรอกเพื่อน ไอ้ไม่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  เฮ้ยโอ้โหใจร้ายใจร้ายใจร้ายเฮ้ยจ็อกเกอร์จ็อกเกอร์ทำอะไรโอ้โห ไม่ไหวเลยนะ
Ultimate.
ชัดดาวไปหนึ่งทีไอ้เพนไม่กลับบ้านเพนตายนะเพื่อน นายรู้จักมือสไนเปล่า
Ally has been
นักล่าค่าหัว
A hundred shots, a hundred hits.
กับแตก เป็นกับแตก มันมีอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเนี่ย
No one
ไอ้โหลิปโป้แม่งใจกล้าวะ
An enemy has been defeated.
เกินไปล็อกซี่ไม่กลับบ้านล็อกซี่ตายแล้วนะ
Don't go alone. Ready and waiting.
ดูล็อกซี่ดิทุกคน
An enemy.
ก็บอกแล้วให้กลับบ้านอย่ามา warp ไปตรงนี้นี่มันถิ่นของนักฆ่าเขา โดนไปสามพันร้อง ตุ้มเดียวหายเลยเป็นสวรรค์แล้ว ส่งกลับบ้านเร็วมากเลย ส่งส่งแบบดิจิตอลครับผม ส่งกลับบ้านแบบดิจิตอลดิจิตอล
ทำไรอะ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 ฮะ
ได้เลยครับ ครับผมโปรเฉยเลย เนี่ยเขาหาว่าผมโปรทุกคน
Protect yourself.
โปรชัวร์ๆ เฮ้ยมันเกินไปพูดอย่างเงี้ยมันก็เกินไป มันก็มีหวานอยู่ไม่ใช่เหรอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นใครมาเดินดูก่อน อุ้ยไม่ไหนโดน โอ้บโดน มันก็มีหวานไม่ใช่เหรอ
Eye of the Falcon.
อุ้ย
An enemy has been defeated.
อุ้ย ไอ้ยอย่าบอกนะว่าลิปโป้ฟิงเกอร์หนีไปแล้ว
Enemy has been defeated.
เอ้ยอย่าเอ้ยไม่จ็อกเกอร์ไม่ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษจ็อกเกอร์ ขอโทษ ไอ้เหี้ยจ็อกเกอร์ มึงมันเกินไป โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวกูฆ่ามึงแน่มึงตายแน่มึงจ็อกเกอร์มึงตาย ไปสวรรค์ปะ เดี๋ยวตัวไปสวรรค์ปะจ็อกเกอร์ ไปสวรรค์ปะไอ้ล็อกซี่โอ้โหนี่ก็เกินไป โอ้โห
Ultimate.
เกิน ดูของดิ
I'll take the dragon lane.
ดูของแล้วดีสองนัดหาย
Take the dragon lane. Hold on.
โดนยิงสองนัดหายแล้วเฟรสสามอันน่ะ
On the hunt.
วิ่ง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 
Shut down.
ไปเลย
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวก็พอนะนี่เดี๋ยวมันไม่แรง มันไม่สะใจอ่ะ คือไปละ ไปหาลิปโป้ดีกว่า จื้อๆบ้างหวานตรงนี้ก่อน ไม่มีคนเนียน dark เฮ้ยมีคนเนียน dark อยู่เพื่อนมีคนตี dark อยู่มีคนตี dark อยู่ มีคนตี dark อยู่มีคนตี
Eye on Keep an
dark อยู่
eye on Slayer.
ลิปโป้ไต่เนียนตี dark อยู่ โอ้ยจ็อกเกอร์จ็อกเกอร์มาก่อนเพื่อนจ็อกเกอร์
A hundred shots, a hundred hits.
เฮ้ยเดี๋ยวล็อกเซ่เดี๋ยวเฮ้ยอย่าจับดิ <laughs> จับทำไม อ้า ใจร้ายป่าผมเรียบร้อยโดนจ็อกเกอร์ยิงแล้วมั้ง
On the hunt.
อู้ อืม อู้
Minions in Slayer Lane.
อืม อู้ไม่ถึงวะ ไม่ถึง ไม่ถึง ไอ้ล็อกซี่ก็จะมาฟิงเกอร์จับเป็นอย่างเดียวเลย ไอ้จ็อกเกอร์ได้ดีวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
Double kill.
จ็อกเกอร์อยู่ไหนเนี่ยกลับบ้านเลยเหรอ ไอ้ ไอ้จ็อกเกอร์ ให้โอกาสกลับบ้านอย่า warp นะ โอ้ไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยจ็อกเกอร์ไปนู่นแล้วเหรอ จ็อกเกอร์ตีมังกร อยู่
Eye of the Falcon. A hundred You have defeated an enemy. Primed and ready.
ขอโทษ ผมปิดไปแล้วครับ
My way.
ผมปิดไปครับแล้วครับลิปโป้ ไม่นายวิ่งมาขวางกระสุนเราอะ เราไม่ได้ตั้งใจยิงอะ นายวิ่งมาขวางกระสุนเฉยเลย ดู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 จ็อกเกอร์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 มาสอนเราจะเห็นทุกคน ไอ้พวกสอนรู้จะเห็นด้วย
An enemy has been defeated.
เก็บ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูดู
Slayer has been defeated.
จ็อกเกอร์มันเอาอะ โอ้ สวัสดีจ็อกเกอร์ไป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 เอ้ยเอ้ยจ็อกเกอร์ทำไมจ็อกเกอร์ทำไม จ็อกเกอร์ทำไมไอ้ตาได้ไปถึงจ็อกเกอร์อ้าจะต้องวิ่ง ไปถึงจ็อกเกอร์ว่ะ
You have been defeated.
เปิดเด้อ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 
An enemy has been defeated.
ดีฟเลทูสี่อันครับสองทีนัดแตก
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ทุกคนเห็นเราเลือกเห็นเรื่องเราเรียกไหม
Your team has destroyed a tower.
ดูเลยนะดูเลยนะ เอาไอ้จ็อกเกอร์ตายเฉยเลย โอ้ยตกใจจัง
You have defeated an enemy.
ดูของดูของดูของ
Destroyed a tower.
ก็จะเรา
Your team has destroyed a tower.
ยิงยิงโอ้จ็อกเกอร์ยิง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 เออ
Dominating.
ตุ้ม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 
You have
ตุ้มตุ้มคลิปที่บ้านแตกแล้ว สุดจัดอะ สุดจัดประหลัดบอก สนุกสนุกดี พี่ต้องเอาแบ็กแมนมาไม่เอาแบ็กแมนมันกาก แบ็กแมนเจเอลสุก็ เหมือนเดิมครับ เพราะเอลสุมีหวานครับมันทำอะไรเอลสุไม่ได้หรอก ถ้าโดนเอลสุยิงเม็ดหนึ่งก็สองเม็ดแตกเหมือนกันครับ ใครได้ เอ็ม วี พี นะ เอลสุนะเรามาดู damage เอลสุกันดีกว่าว่าโดนไปเท่าไหร่ โอ้เราได้ เอ็ม วี พี เราฆ่าไปยี่สิบตายไปแปด assist ไปห้าครับผม ส่วน item ในเกมเป็นแบบนี้นะฮะ รายละเอียดในเกมสองแสนเฮ้ยวิลล่าทำ damage เยอะกว่าเราอีกอะเพราะวิลล่า skill mage แดงมากเลย ได้รับความเสียหายไปแปดหมื่นนะได้รับความเสียหายเยอะกว่าโดมิกเบียน